ในช่วงที่แล้วนะครับพาไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงานประชาสัมพันธ์นะครับของโรงพยาบาลเด็กนะครับคือผู้ให้บริการหมายเลขสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งห้า นะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับจะมาพูดคุยนะครับกับผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนเรื่องของระบบนะครับแล้วก็ร่วมกันทำหมายเลขสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งห้า เพื่อให้บริการนะครับโดยเฉพาะนะครับการปรึกษาปัญหาสุขภาพของเด็กนะครับในประเทศไทยเรานะครับของโรงพยาบาลเด็กนะครับนั่นก็คือทางด้านของบริษัท ดีแทค นะครับวันนี้จะพาไปพูดคุยกับผู้อำนวยการนะครับหรือว่า ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับบริษัท Total Access Communication หรือว่า ดีแทค นะครับไปพูดคุยกับคุณประพันธ์จิวพงศ์กันนะครับสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับ
ครับคุณราเมศ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ต้องบอกว่าจริง
ครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับ
ครับ แล้วต้องท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณประพันธ์ครับ
ท่านผู้ชมด้วยครับ
<laughs> ครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เรามีโอกาสที่จะได้พูดคุยแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับได้รู้จักหมายเลขสายด่วนนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าซึ่งเป็นความร่วมมือล่าสุดนะครับของ ดีแทค นะครับกับทางด้านของโรงพยาบาลเด็กนะครับหรือว่าสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับเพื่อให้บริการในเรื่องของสุขภาพของเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจนถึงแรกเกิดเลยนะครับอันนี้ต้องถามถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับ ดีแทค เล็งเห็นอะไรถึงความสำคัญในการให้บริการหมายเลขสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งห้า ที่เรียกว่าให้บริการในส่วนของการให้ข้อมูลสุขภาพที่โรงพยาบาลเด็กครับถึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ครับขอบคุณเช่นกันนะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาต
ครับ ครับ ครับ
พูดถึงความเป็นมาของโครงการนี้นิดหนึ่งนะครับก็คือว่า
อืมครับ
ดีแทค ร่วมกับทางยูนิเซฟประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางเทเลนอร์
อืมครับ ครับ
ซึ่งเป็นเป็น ผู้ถือหุ้นของ ดีแทค เนี่ยนะครับที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเราร่วมกันทำโครงการที่เราเรียกว่าโครงการ Best Start
อื ม
Best Start คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด
ครับ
ในชีวิตของเด็กไทยนะครับเนื่องจากว่าเราทั้งสามส่วนเนี่ยเรามีความเห็นมีเจตนารมณ์ร่วมกันว่าเราต้องการที่จะ
ครับ ครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กไทยนะครับโดยเริ่มตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียว
ครับ อืม
นะครับสำหรับโครงการ Best Start เนี่ยเป็นเหมือนเป็นอัมเบร่าใหญ่ของของโครงการที่จะตามมากิจกรรมต่างๆนะครับโดยที่เราก็ร่วมกันพัฒนาโครงการหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าโครงการครอบครัวผูกพัน
ครับ ครับ
ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งห้า
อ๋อครับ
ซึ่งเป็น ข้อมูลที่ให้ข้อมูลความรู้ คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของแม่และเด็กนะครับตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึง
อืม
ตั้งครรภ์นะครับจนเด็กอายุครบสองปีนะครับจะเป็นข้อมูลซึ่งเราร่วมกับทาง
อืม ครับ ครับ
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยโรงพยาบาลเด็ก
ครับ
โรงพยาบาลรามาผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กต่างๆนะครับทั้งคุณหมอแล้วก็นักวิชาการด้านสุขภาพเด็กของแม่และเด็กนะครับเราก็มาร่วมกันทำคอนเทนต์ข้อมูลสุขภาพเนี่ย
ครับ ครับ อืม
นะครับเพื่อที่จะส่งผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ของ ดีแทค
อื
นะครับ
ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีเอาความเชี่ยวชาญของของบริษัทเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มาให้บริการด้านสังคมฟรีนะครับกับผู้รับบริการ
อืม ครับ
ทีนี้อันนี้เนี่ย
ครับ
ก็สามารถสมัครได้ง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้า
อืม
ดีแทค เนี่ย
ครับ
ก็เพียงแต่กดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งห้าแล้วก็จะมีระบบที่จะเข้าไปสมัครได้ในโดยอัตโนมัติฟรีทั้งหมดนะครับตั้งแต่โทรเข้าไปสมัครจนกระทั่งได้รับข้อความเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
จะได้รับข้อความวันละหนึ่งข้อความซึ่งเป็นข้อความที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบในตอนต้นว่า เอ่อเป็นการร่วมกันทำระหว่างผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
อืม
สาธารณสุขทั้งนั้นไม่ใช่
ครับ
ดีแทค นะครับ
ครับ
ดีแทค เป็นเป็นเป็นเหมือน ตัวประสาน
ครับ
นะครับจัดทำเวิร์กช็อปจัดทำอะไรต่างๆแล้วก็ทำระบบมารองรับ
อืม ครับ
ทีนี้มันสมัครได้ยังไงนะครับสมมุติว่ากดเข้ามาที่ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งห้าเนี่ยสำหรับลูกค้าดีแทค
ครับ ครับ
ฟรีทั้งหมด
ครับ
เราก็ให้บริการกับลูกค้าค่ายอื่นด้วยนะครับ
อืม
ก็คือแต่ว่าเพียงแต่ว่า ลูกค้าค่ายอื่นเนี่ยต้องสมัครผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า
ครับ
นะครับจดไว้ได้เลยนะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า สำหรับลูกค้าค่ายอื่นเนี่ยเพียงแค่ จะเสียจะเสียเงินก็แค่ตอนโทรเข้ามาสมัครตามโปรโมชั่นที่เขามี
อื
นะฮะกับกับค่ายอื่นนะฮะกับค่ายนั้นๆเนี่ยแต่เมื่อรับข้อความข้อมูลความรู้เนี่ยฟรีหมดจาก
ม ครับ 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 ครับ
เอส เอ็มเอส
อ๋อครับ
นะฮะก็คือเดี๋ยวผมอธิบายกลไกให้คร่าวๆฟังนิดนึงนะครับเผื่อว่าถ้าถ้าท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่ามีลูกเล็กเนี่ยนะครับพ่อแม่พ่อก็สามารถรับข้อมูลเหล่านี้ได้เพราะมันมันมีประโยชน์มากมีเรื่องเรื่องอาหารการกินเรื่องของวัคซีนการดูแลสุขภาพจิต
ครับครับ อืม อืม ครับ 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 ครับ
อะไรต่างๆนะครับคนที่คนที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดกับเด็กเนี่ยสามารถ สามารถรับสมัครเอาข้อมูลนี้ไปได้เลยนะครับ
อืม ครับ
เมื่อเมื่อกดเข้ามา
ดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ที่ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้านะครับ
ครับ ครับ
ระบบก็จะมีเสียงอัตโนมัติคือสมัครได้ง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดท้องอยู่นะฮะเริ่มต้นท้องเราก็จะแบ่งเป็นเป็นเป็นระยะเวลาที่ตั้งครรภ์นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสามเดือนสามเดือนถึงหกเดือนหกเดือนถึงถึงสิบสองเดือนจนเอาถึงเก้าเดือน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
หกเดือนถึงเก้าเดือนจนกระทั่งคลอดนะครับคลอดก็จะมีระยะเวลาให้สมัครอีกก็คือตั้งแต่ ศูนย์ถึงหกเดือนหกเดือนถึงหนึ่งขวบหนึ่งขวบถึงหนึ่งขวบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ข้อมูลในนั้นก็จะเป็นเรื่องการให้นมแม่การ พัฒนาการเด็กการข้อมูลความรู้ที่เยี่ยมยอดมากแล้วแล้ว
ครับครับ
อันนี้ก็สมัครได้ไม่ยากก็คือพอเข้าไปจะมีเสียงบอกว่าถ้าตั้งครรภ์อยู่กดหนึ่งถ้า
อืม อ๋อ
เป็นทารกกดสองแล้วมันก็จะมีย่อยเข้าไปอีกว่าระยะเวลาที่ตั้งครรภ์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองลองสมัครกันดูไม่
ครับ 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 อืม
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
คือไม่ยุ่งยากที่สำคัญแล้วก็ฟรีด้วยนะครับ
นะครับ
คือโทรสมัครเข้าไปนี่คือระบบจะบอกเลยว่าเราต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ฟรีด้วยครับ
ในหมวดไหนบ้าง
ใช่ครับ
อันนี้สมมติว่าอ่าทารกอ่าตั้งครรภ์จนถึงแรกเกิด
ใช่
แรกเกิดจนถึงกี่ขวบ กี่ขวบจนถึงกี่ขวบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ รวมถึงอันนี้จะมีหมวดหมู่ของโรคทั่วไปเกี่ยวกับเด็กด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
ข้อมูลทั่วไปที่ควรรู้
เอ่อก็จะมีโรคที่พบมากนะฮะ
ครับ อืม
พบมากแล้วต้องระวังเนี่ยเขาก็จะอยู่ในในคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลให้ตามตามอายุเลยที่ที่เรา
ครับครับ อืม ครับ อืม
เป็นอยู่ขณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเตือนเราทุกอย่างนะฮะ
ครับ ครับ
แถมที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าถ้ากดศูนย์ใน
ครับ
ไอ วี อาร์ ในดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งห้าเนี่ยนะครับถ้ากดศูนย์เนี่ยมันจะสามารถต่อสายตรงไปยังโรงพยาบาลเด็ก
ครับ อ๋ อครับ
call center ของโรงพยาบาลเด็ก
ครับครับ
นะฮะ ที่สามารถที่จะปรึกษาด้านสุขภาพไม่ว่าจะฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินเนี่ยได้เลยกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ครับ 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 โอ้โห อันนี้เยี่ยมเลยนะครับ
นะฮะ
ในการเชื่อมข้อมูลที่เราคุยกันไปในช่วงแรกนะครับ
ครับ
ก็คือจะใช้บริการผ่านดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่งห้า เพื่อกดศูนย์เพื่อเชื่อมไปที่ศูนย์ข้อมูลของโรงพยาบาลเด็กได้ด้วยเช่นกัน นอกจากที่จะโทรสายตรง
ใช่ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า แล้วนะครับ อันนี้คือ ดี แทค ของเราไปวางระบบให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้
วางระบบให้ทั้งหมดผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ call center นะครับก็คือ
ครับผม
ก็คือคอนเซปต์หลักของเราในการทำงานด้านสังคมก็คือเราอยากนำเอาเทคโนโลยีสื่อสารมาพัฒนาสังคมไทยให้
ครับ ครับ อืม
อย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ
นะครับแล้วเราเริ่มต้นที่เด็กเด็กคืออนาคตของชาติเด็กไทยเอ่อเด็กไทยตอนนี้ การพัฒนาการอาจจะต่ำกว่า
ครับ
เด็กในเอเชียเราต้องการพัฒนาตรงจุดนี้นะครับข้อมูลความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างเช่นถ้าขาดไอโอดีนไปเนี่ยเพียง
อืม ครับ อืม
เล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้ทารกเนี่ยเกิดออกมาเนี่ย
ครับ
เป็นออทิสติกได้หรือหรือ ไอ คิว ต่ำเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราควรจะรู้มันมันป้องกันมันระวังมันสามารถเสริมได้ไม่ยากนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับก็ต้องฝากไว้ตรงนี้ด้วย
อืม ได้ครับ
ทีนี้อันนี้ก็คือแนวคิดนี้ก็คือเราเราต้องการที่จะมอบก้าวแรกที่ดีที่สุดให้กับเด็กไทยนะครับ
ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ยจากการที่เราทำโครงการ Best Start โดยร่วมมือกับทางโรงพยาบาลเด็กด้วยส่งผู้เชี่ยวชาญมา
ครับ
มาช่วยในการทำข้อมูลสุขภาพต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็เห็นถึงถึง ถึงประโยชน์ของโรงพยาบาลเด็กซึ่ง
ครับ ครับ
โรงพยาบาลเด็กเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านเด็กแทบจะแห่งเดียวของประเทศไทยเลย
อืม ครับครับ
นะครับ มีความเชี่ยวชาญในเฉพาะโรคของเด็กเนี่ยถ้าใครมีอะไรเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลนี้เชี่ยวชาญที่สุดนะครับ
อืม
และในแต่ละปีเนี่ยก็มีคนเข้ามาคนไข้เข้ามาเป็นจำนวนมากมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราเล็งเห็นถึงการให้ความสำคัญในการ บริการคำปรึกษาด้านสุขภาพเด็กนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามฉุกเฉินเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะช่วยลดปริมาณคนไข้ที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลในกรณีที่เจ็บปวดเพียงเล็กน้อยนะครับ
อืม ครับ ครับ
เราก็ไปร่วมพัฒนาระบบ call center ให้โรงพยาบาลเด็ก ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นระบบก็เรียกว่าระบบสาย landline ฮะก็คือเป็นเหมือนโทรศัพท์ออฟฟิศธรรมดาที่รับสายทั่วไป
ครับ อืมก็คือเป็นเป็นสายทั่วไปหมายเลขเก้าหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับโดยที่ในในหนึ่งเดือนเนี่ยรับสายได้ประมาณเท่าที่เราดูจากสถิตินะครับ
ครับ
ก็ประมาณ สองถึงสามพันสายต่อเดือน
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องในการโอนสายการเก็บข้อมูลอะไรเนี่ยซึ่งเป็นเป็นระบบที่เก่ามากๆ
อืม ครับครับ ครับ
แต่ว่า ดี แทค เองเนี่ยมี call center หนึ่งหกเจ็ดแปด คุณราเมศคงคงทราบนะฮะ
<chuckles> ใช่ครับ หนึ่งหกเจ็ดแปด
เราทำ call center เนี่ยมาเป็นสิบปีเรา
ครับ ครับ อืม
เราถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่มี call center ที่ที่ติดอันดับ
ครับ
ต้นๆของประเทศนะฮะ
ครับครับ
มีความเชี่ยวชาญทั้งบุคลากรทั้งการดูแลระบบ
อืม ครับ
เราจึงเอาความเชี่ยวชาญเนี้ยไปช่วยพัฒนา call center ให้กับโรงพยาบาลเด็กนะครับ
อืม ครับผม
เรามีวิศวกรของเราซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องของระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยไปให้คำปรึกษาไปตรวจสอบระบบของ
อืม ครับ ครับ
call center ของโรงพยาบาลเด็ก แล้วก็ไปวางระบบให้นะครับ จากนั้นเราก็เอาเอาเขาเรียกว่า
ครับ
vendor ผู้ผู้ที่ขายผลิตซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับเข้าไปวางระบบให้
ครับ ครับ
นะฮะเรา support งบประมาณจำนวนหนึ่ง
ครับ
พร้อมกับให้คำปรึกษาในด้าน
อืม ครับ
การบริหารจัดการ call center นะครับเรานำทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเด็กเนี่ยไปไปดูงานที่ call center ของเรานะฮะที่คลองห้า
ครับ อืม ครับผม ครับ
พร้อมกันนั้นเราก็ส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ความรู้มาฝึกอบรมให้ที่โรงพยาบาลเด็กด้วย
ครับ
นะครับ ตลอดจน
คุณ คุณครูพันธ์ครับ
ครับ
น่าเสียดายนะครับ ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับ
เอาเวลาหมดแล้วเหรอฮะ ครับ
อ่า เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้ที่จะตอกย้ำให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
โอเค ครับครับ
ได้ใช้บริการนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะใช้บริการเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาย้ำข้อมูลหมายเลข แล้วก็ช่องทางในการที่จะใช้บริการได้ยังไงบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ คุณประพันธ์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณคุณราเมศและท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับ คุณประพันธ์ อ่า จีวพงศ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม ดีแทค นั่นเองนะครับ เราจะพักกันก่อนสักครู่ เชิญชวนท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ ร่วมถวายภัตตาหารเพลเพื่อเป็นสังฆทานร่วมกับร่วมด้วยช่วยกันของเรานะครับ